สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดครับหัวใจของ Five Nights at Freddy's กันนะคะ เอาล่ะค่ะ จะมีหัวใจอะไรกันบ้างค่ะงั้นไปลองเอาชีวิตรอดกันเลยจ้า
ไอ้ยาอ้อมทำไมหลอดเลือดมันเหลือแค่สองหลอดแล้วเนี่ย
เพราะว่าเราจะไปตามหาครับหัวใจดวงใหม่ไง
ฮะหัวใจอะไรเหรอ
เขาบอกว่าเป็นหัวใจของ Five Nights at Freddy's น่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันแค่ไหนนะ
โอ้โห Security Breach หรือเปล่า
โอ้ยไม่น่าจะใช่มั้ง แต่ว่าน่าจะเป็นพวก Five Nights at Freddy's ในเวอร์ชั่นแบบก่อนๆนี้มั้ง
หาแล้วพี่เคนจะได้กลายร่างเป็นเจ้าหมีเฟรดดี้
ไม่ใช่มีแค่หัวใจ <laughs> ไม่แน่ใจว่าหัวใจแต่ละอันเนี่ยมันให้ buff หรือว่า skill อะไรของเราบ้างเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ ตอนเนี้ยเราต้อง craft ของกันก่อน มันถึงจะมีหัวใจเกิดมานะ
หาไม้ก่อนหาไม้ก่อนเดี๋ยวตายเนี่ยเดินสะดุดพื้นไม่ได้เลยนะอ้อมสะดุดข้อเท้าตัวเองแล้วถึงตายนะตอนเนี้ย
กระดูดหน้าทิ่มไม่ได้ห้ามลื่นล้มเลยนะ หัวใจมีอยู่แค่สองดวงค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงอะเนี่ย
อยากโดนต่อยสักรอบป่ะ
<laughs> เกรงใจไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เขาหาหินอยู่พี่เคนไปหาไม้มาให้เขาดีกว่า
อ้อมมันจะครบยัง
ครบแล้วเรากะว่าจะเอาหินไปทำเตาเผานะคะ แล้วก็เผาของนะ เพราะว่าของที่จะคราฟกว่าจะได้เป็นหัวใจแต่ละดวงมาเนี่ย มันจะค่อยๆเฉลยมานะคะ ว่าหัวใจแต่ละดวงเนี่ยใช้ของอะไรคราฟบ้างเนาะ ซึ่งของบางอย่างมันก็ค่อนข้างจะแพงบ้างนะคะ เอาล่ะตอนนี้ก็มี pickaxe หินละ
โอ้แล้วมันใจร้ายมากเลยเนาะ มันไม่ยอมบอกเราแต่แรกว่าต้องใช้อะไรมั่งอ่ะต้องคราฟเสร็จทีละอันก่อนน่ะ
เขาก็จะบอกสูตรทีละดวงไง เราต้องค่อยๆไปหาไง อย่างว่ามันเขาต้องการให้เราค่อยๆ craft ของไง ก็รู้สึกว่าที่เราดูในวิกิมานะคะ มันก็จะมีหัวใจหลายดวงไงเนี่ยของ Five Nights at Freddy's นะคะ
ขอด้วยขอด้วยว้าขอบคุณนะ
เอาล่ะ อุปกรณ์พร้อมละ ไปกันได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวกันนะ เราต้องมีเสบียงไว้ดิเฮ้ยเขาไม่รู้ว่ามันต้องใช้ของอะไรเพิ่มอีกบ้างอะ
เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะก่อนจะมืดอะเอ้ยอะไรน่ะเฮ้ยอ้อม
ป้อมโจร
ปั๊มจอนเหรอ
เฮ้ยถ้าเราได้ของฟูๆแล้วเรามาสู้กับโจรดูปะเอ้ยนั่นไงน้องแกะเอ้ยน้องแกะขอขนแกะหน่อยนะ เราจำเป็นต้องใช้ขนแกะค่ะ ก็จะต้องเป็นขนแกะสีชมพูด้วยนะ
และใช้เนื้อไปกินด้วย
ใช่แล้วก็เก็บไว้เผื่อๆจะทำเตียงนะ ถ้าเราไม่เจอชาวบ้านนะเนาะ เผื่อพอจะเจอหมู่บ้านก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอไง
หาดอกไม้ก็ต้องใช้เหรอ
ใช่เขาเห็นในสูตรครับอ่ะ มันต้องใช้พวกดอกไม้สีน้ำเงินด้วยอ่ะ เราก็เก็บไปสักหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่เก็บไปเผื่อๆดีกว่านะ เหลือดีกว่าขาดใช่ไหม
ไปเข้าหมู่บ้านกันดีกว่า
นี่มันก็อยู่ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่เนี่ย
ดูดิมีอะไรให้โดไหมนะกำลังหิวเลยอะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงฟางข้าวก็ต้องใช้ เก็บมาก่อนฟางข้าวเนี่ยจะได้มีขนมปังกินได้ไง
ว้าว ตรงนู้นก็มีโดเลยโดเลย
แล้วที่สำคัญอ่ะต้องมีเหล็กด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมี bone meal ก่อน เพราะว่าเราจะทำเป็นสีชมพูใช่ไหมเราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนะ ให้ได้ bone meal มา ใช้ฟางข้าวนี่แหละ หาง่ายสุดแล้วตอนเนี้ย เอาล่ะน่าจะพอละได้ bone meal ละ เอาล่ะจะต้องเผาอาหารกินด้วย
โอ้ยกำลังหิวเลยไม่มีอะไรจะกินเลยนะเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้หลอดเลือดมันเหลือแค่สองดวงใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องอิ่มๆเข้าไว้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราทำสีแดงไว้ก่อนนะ
อย่าเผลอให้หิวสักแป๊บนะอ้อมถึงตายนะ
<laughs> แล้วก็ทำสีขาวด้วย เดี๋ยวเราก็จะใช้สีแดงกับสีขาวนะคะ ผสมกันมาเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็เอาขนแกะนะคะ กับสีชมพูเข้าไปแบบนี้ เราก็จะได้ขนแกะสีชมพูมาใช่ไหม เราก็จะ craft ด้วยการใส่ขนแกะสีชมพูนะคะ แล้วก็บล็อกหิน cobblestone ล้อมรอบค่ะ เราก็จะได้หัวใจดวงใหม่มาค่ะ นั่นก็คือหัวใจของชิก้า
ฮะมาแล้วเป็นรูปหน้าชิก้าจริงด้วย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันต้องอิ่มก่อนหัวใจมันถึงจะขึ้นนะนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอย่าเพิ่งอิ่มอุ้ยจะมืดแล้ว
นี่เขาบอกว่าให้เรา craft คาถาเสียงอ่ะ อ๋อ มันเป็นคาถาเสียงเพลงเหรอ
อ๋อไม่ร้องคาราโอเกะเหรอ
ไม่ใช่ เอาไว้ฆ่าพวกม็อบหรือ monster ได้เป็นคาถาวิเศษใช่
จริงดิ โอ้โหอ้อมเป็นใจแอนหรือไงร้องเพลงทีมมอนเตอร์ถึงตายเลยเหรอ
แต่ว่ามันต้องใช้พวกเทอราคอตตาดิ เพราะฉะนั้นเราต้องมีพวกดินเหนียวกันก่อนเนาะ อันนี้เราก็มีสีน้ำเงินทำสีน้ำเงินไว้ก่อนนะ เอาล่ะ ได้เตียงสีน้ำเงินมาละ จะได้แตกต่างกับของพี่เคนนิดนึง
โอ้ยไม่มีเตียงเลยหลังนี้มีแต่กล่องอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยนี่มีแอปเปิ้ลกางเกงเหล็กโอ้ยกำลังอยากได้เลย
ไม่อยากได้อยากได้เตียง
<laughs> เอ้ยเตียงมีเยอะแยะในหมู่บ้านน่ะ โอ้พี่เคนก็ไปหาหลายๆบ้านดี
ฮะเจอแล้วเจอแล้ว อ่านอนแปลบ
มันต้องมีอยู่สักหลังนั่นแหละ นอนกันนอนกันเร็ว
อ่า สบายจุงอย่าเพิ่งเช้านะ
safe zone ก่อน safe zone ก่อน เฮ้ยต้องรีบเช้าดิ
อาจี
รีบปฏิบัติภารกิจกันต่อไปนะ
อ้าว อดอู้เลยอ่ะอู้
<laughs> เราน่าจะมาขายของกับชาวบ้านได้นะดูดินี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจอเหล็กกับพี่เคน เอา golem ก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยนั่นโกเลมไม่ใช่เหล็ก <laughs> เหล็กเดินได้อะ
เอาตรงนี้นี่แหละง่ายสุด เดี๋ยวค่อยลงเหมืองอ่ะ เพราะว่าเราต้องไปหาเพชรกับ redstone ด้วยใช่ไหมโอเคแป๊บนึงนะ ได้เหล็กละ
โอ้โห
อุ่นใจละ
พี่เคนดูสุดคำต่อไปนี่ยังดุเลยนะเนี่ย
อย่างน้อยก็มีทำถังน้ำไง กินให้มันอิ่มๆเอาไว้นะ เพราะว่าหัวใจมันเหลือแค่สามดวงเองอะเอาล่ะ เรามาแถวๆนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องการดินเหนียว เฮ้ย นี่ไง เทอราคอตต้านี่ทำสักสี่บล็อกก็พอเนาะ สีฟ้าสีน้ำเงินนะคะเอาสีน้ำเงินสีไม่ใช่สีฟ้า โอเค ยังไม่พอ เราหาเพิ่มมันละกัน
อยากรู้จังเลยนะว่าคาถาเสียงไว้ทำอะไรได้เนาะ
อันนั้นดี อยากลองเหมือนกันน่ะ เขาบอกว่ามันเมพเลยนะ เป็นพลังแบบคาถาเสียงที่โกงมากเลยอะ
เอ้ยเอาไว้ให้พวกชิก้าร้องคาราโอเกะเปล่า
ใช่ มันจะเป็นของพวก Five Nights at Freddy's แหละ เพราะว่าเขาใช้เสียงเพลงในการร้องเพลงใช่ไหมโอเค ได้แล้วได้แล้ว ได้แบบว่าพวกดินเหนียวน่าจะพอแหละ แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปเผากันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเอา craft ก่อนนะคะ craft ให้มันเป็นอัดบล็อกสี่เหลี่ยมกันก่อนเนาะ เอาล่ะ ได้แล้วเราก็เอาไปเผานะ แล้วค่อยมา craft สีทีหลังนะคะ เอาเข้าไปเผาแบบนี้ก่อนนะ ให้พี่เคนเตรียมเชื้อเพลิงไว้ให้ด้วย ขอไม้เยอะ
ตัดไปแล้วตัดไปอย่างเยอะเลย
ๆ งั้นก็รอเผาเลยนะ เผาเลยงี้เราแป๊บนึงนะ
โอ้โหแค่คาถาแรกก็ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วของเขาก็จะไม่เฉลยทันทีนะ มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาว่าเราเนี่ยต้องหาของอะไรมา craft บ้างอะนะ
ใจร้ายจุงเบย
<laughs> ต้องค่อยๆหาไปพี่เคนไม่เป็นไร เพราะว่าเรา survivor อยู่แล้ว เอาล่ะ ได้เทอราคอตต้ามาแล้ว แล้วก็เอามา craft กับสีน้ำเงินนะคะ เราจะได้เป็น blue terracotta มาเนาะ
เย้ชโย
แล้วหลังจากนั้นต้องไปหาของเพิ่มนะ
ไปไปเวลาลงเหมืองกันแล้วต้องไปทำกล่องดนตรีเนาะ
ใช่ เราต้องมีพวก redstone น่ะ เราต้องไปหาก่อนนะ เราต้องลงเหมือง
โอ้โหแล้วหลอดเลือดก็มีอยู่สองขีด <laughs>
ที่สำคัญนะ เราต้องมีชุดเกราะเหล็ก ถ้าไม่มีชุดเกราะเหล็กอะเอาชีวิตรอดยากนะ เพราะว่าหัวใจเรามันยังมีแค่สามดวงเองอะ
แค่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย
เพราะว่าหัวใจของชิก้าไม่น่าจะพออ่ะไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
โดน skeleton ยิงสามปุ๊บก็ตายแล้ว
แป๊บเดียวก็ตายแล้วเอาแล้วยังไม่มีของเมฟเอาเร็วพี่เกียร์ลงมาข้างล่างเลย
ไปกันเลยหูดูดิตรงนี้เหล็กเต็มเลยอ้าว axolotl น้อย
นี่ข้างล่างมันต้องมีเหล็กดิโอ้ยค่อยๆหาเหล็กพี่เคนแยกย้ายกันไปหาก็ได้นะ
โอ้โหข้างล่างอย่างเยอะตัดแป๊บตัดแป๊บ
นี่ไงเขาเจอเหล็กแล้วโหยแถวนี้ก็เยอะเหมือนกันนี่ต้องลงไปลึกกว่านี้เรายังไม่เจอเพชรกับ redstone เลยอ่ะบล็อกทองเราก็ต้องใช้นะ
โอ้โหถ้าลงไปลึกขนาดนั้นนะไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้ก็เผาแร่เหล็กเสร็จแล้วเนาะน่าจะพอทำชุดเกราะกันสองคนนั่นแหละแล้วก็ที่เหลือก็ทำเป็นพวกบล็อกเหล็กเอาไว้นะ
พอของพี่เคไหมเนี่ยอย่าอมไม่หมดนะ
เฮ้ยพออยู่แล้วนะไม่มีชุดเกราะจะไปต่อได้ไงใช่เปล่า
อุ้ยขนาดมีชุดเกราะยังไม่น่าจะรอดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็รอดเองแหละนี่ไงพี่เคนเขาได้ชุดเกราะละ
ถ้าพลาดโดน creeper ปึ้มสักทีนึงก็ไม่รอดแล้วนะ
นี่ไงอ่ะพี่เคนได้ของพี่เคนมาแล้วนะ
ว้าขอบคุณนะ
อย่าลืมทำดาบเหล็กล่ะแล้วก็พวก pickaxe เหล็กด้วยนะ
ไหนอ่ะมีแต่กางเกงอ่ะเฮ้ยอ้อมอม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ให้กางเกงเหล็กไปแล้วไงเนี่ยเนี่ยแล้วก็เหล็กแท่งเอาไปเลย
อาจีอ้าวนึกว่าครับให้
<laughs> เขาเป็นดีอยู่พี่เคนเดี๋ยวเขาจะได้ไปหาของแง่
ครับแป๊บครับแป๊บ
เฮ้ยแถวนี้มันมีรางรถไฟอ่ะ
โอ้นี่มันเหมืองนี่นะ
เฮ้ยเหมืองร้างจะเจอบล็อกทองไงนี่ไงเจอทองแล้ว
ว้าว skeleton skeleton อยู่ข้างหน้าโอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องไปกลัวมันพี่เคน
ไม่กลัวอะไรมีอยู่สามขีด
<laughs> เรามีหัวใจของชิก้าเฮ้ยมันติดใยเฮ้ยเฮ้ยพอดีเลยอ่ะเฮ้ยเขาต้องทำลายกรง
โอ้โอ้ยระวังระวัง
spawn แมงมุมนะเพราะไม่งั้นเราอันตรายมากเลยเนี่ย
เลยระวังแมงมุมนะมามามาแล้วอ้าวมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราติดพิษโอ้โห
อุ้ยอุ้ยมีอยู่สามขีดโอ้ย
เฮ้ย รักษาเลือดไว้อย่าให้ตายนะ
ที่สำคัญนะอย่าเผลอฟันโดนกันเองนะ
<laughs> ห้ามตายเลยนะพี่เคนขอบอกว่าห้ามตายนะ
ฟันโดนกันเองนี่บันเทิงคิวเลยนะ
<laughs> โอเคเราจะลงไปข้างล่างอีกชั้นนึงเนาะชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นลาวานะเผื่อว่าเราจะได้เพชรหรือว่าได้พวก obsidian กลับไปด้วยนะ
โอ้ยอ้าว skeleton อีกแล้วอุ้ยระวังมาแล้วหลบเร็วหลบเร็ว
เฮ้ยหลบกันหลบกันเฮ้ยเลือดไม่พร้อม
ว้ามันยิงอย่างนี้
เดี๋ยวกินข้าวกันเลือดไม่พร้อม
ตัวแย่แล้วตัวแย่แล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีสองตัวด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมีแค่ไม่ฟันตรงนู้นเปล่า
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยระวัง Enderman นะโอ้โอ้โดนโดนโอ้
ระวัง Enderman เฮ้ยหลบไปก่อนหลบไปก่อนเลือดไม่พร้อม
แย่แล้ว โอ้โอ้ยตายแน่อีกนิดเดียวเอาแทงมาอีกนิดเดียวเย้
ไอ้ได้แล้วนะหุย redstone
โอ้ ยโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
นี่ไง redstone ที่เราต้องการ
เย้
เอาไปเผื่อๆกันแล้วกันเนาะไม่รู้ว่ามันใช้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่รู้ว่าหัวใจแต่ละดวงอะมันใช้อะไรมั่งใช่ไหมเราก็เก็บไปก่อนละกันแต่ว่าทองเนี่ยยังได้ไม่เยอะเลยอะเดี๋ยวต้องไปเก็บทองเพิ่มมะเนี่ยแล้วก็ต้องไปหาเพชรเพิ่มด้วย
หวังว่ามันจะไม่เอา netherite เนี่ย
เออฮะถ้าเอาเนี่ยเท่าไรก็ลากวย
ถึงตายนะ
<laughs> ไม่น่าจะหาทันนะเนี่ย <laughs> เอา redstone ใส่เข้าไปกับบล็อกไม้ plank นะคะเราจะได้มาเป็น note block ค่ะ
ทำเผื่อพี่เคนด้วยนะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาขอ stick พี่เคนหน่อยนะเราใกล้ได้ของแล้ว
stick เหรออันนี้เอาไปดีนะพี่เคนยังมีอ่ะ
นี่ไงได้มาแล้วพี่เคนพอดีเลยเรามีพอดีเลยอ่ะ
หาอุ้ยได้มาแล้วอู
นี่ไงคาถาเสียงของ
้
Five Nights Freddy
โดรามีฟาซอลลาทิโด
อ๋อ มันก็คือไมโครโฟนปะ
นั่นนี่มันคือไมโครโฟนหอกเหรอ
ไมโครโฟนเสียงไง
แล้วทำอะไรได้อ่ะ
ไม่ไงจิ้ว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 พลังเสียงพลังขึ้นเสียง
ไว้เก๋ๆเหรอ เอ้ยนั่นมัน Enderman นะอ้อมอ้าวเฮ้ย <laughs> โอ้โหพลังกลิ่นปาก
เอ้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามัน drop ของทุกชิ้นหรือเปล่านะ บางทีเราฆ่าพวก monster บางทีมันก็ drop ของบ้างไม่ drop ของบ้างนะเนี่ย เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าที่แน่ๆหาเพชรกันต่อดีกว่า
โอ้ย ระวังนะอ้อมเสียงอะไรอะอยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อ เสียง monster เปล่า
โอ้ยน่ากลัวอีกแล้วอ่ะปักคอก่อน
อ๋อกลัวอะไรอ่ะ มีคาถาเสียงแล้ว มีไมโครโฟนเสียงเพชฌฆาตแล้วอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ยแต่ยังไงก็เหอะขอให้มีหลอดเลือดสักหลอดก็ยังดีนะ
เอ้ย เจอมันก็ยิงก่อนเลยด
อย่างนี้ไม่ค่อยอุ่นใจเลยนะเนี่ย
ิ เฮ้ยเจอ diamond แล้วอุ้ย
เย้ เชโยลักกี้
เฮ้ยโชคดีโชคดี จะมีสักกี่เม็ดกันนะเนี่ย fortune ก็ไม่มีเนี่ยตอกไปก่อนละกัน เพราะว่าเราจะเป็นต้องใช้เพชรอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย มีอีกเปล่าเฮ้ย มีอีกข้างหลังมีอีกนิดหน่อย
โอ้ยทะลุไปฝั่งนู้นได้เลยเหรอ
ใช่ เราจะไปเที่ยวฝั่งนู้นกันดีปะ
จะมีอีกไหมนะ
เฮ้ยเราต้องหาให้เยอะกว่านี้ โอ้ย มีแค่ห้าเม็ดเองอ่ะ
มีอันนึงมีอันนึง
เฮ้ย ตอนนี้เรามีหกเม็ดแล้ว
อยากฟังพี่เคนร้องเพลงป่ะ
ไอ้เป็นไรเกรงใจ พี่เคนไปร้องเพลงใน Nether ดิ เดี๋ยวเราไปทดสอบไมโครโฟนกันที่ Nether ปะ
โอ้ถึงพื้นแล้วเดี๋ยวดูดิฝั่งนู้นจะมีอะไรไหมนะอ้าวเฮ้ย
โอ๊ย
อ้อมร้องเพลงทีม็อบตายเลย
แต่มันไม่ค่อย drop ของเลยเนาะ มัน random drop อะ
ฟังทีนี่ ถึงตายเลยเนี่ย
creeper ลองดิ เฮ้ย พี่เคนกระจายเลยอะ
โอ้ยสุดยอดนี่มันเสียงพี่จะฆ่าชัดๆเลย
เอ้ย หา coal ไว้ด้วยพี่เคนเอ้ย โกงอะดูดิของมันโกงมากเลยอะ
มันก็เกินไปหน่อยไหม <laughs> ปุกเดียวตายเลย
เฮ้ย ซอมบี้หูเฮ้ย one turn kill ปะเนี่ย
จะเล่นทำไมเนี่ยเล่นแบบนี้
เฮ้ย เอ้าก็แบบว่า quest มาให้ทำแบบนี้แล้วก็ทำตาม quest มันนะเนาะ
น่าไปยิงมังกรนะ
โอ้ยยิงมังกรก็นัดเดียวจอดไม่เอาอ่ะ เอาแบบนี้พี่เคน เรามีภารกิจต้องทำหัวใจให้ครบนะ รู้สึกหัวใจมันจะมีทั้งหมดกี่ดวงนะ
น่าจะมีหกเจ็ดดวงนะ
อ่ะงั้นก็ทำให้ครบหกเจ็ดดวงกันเลยเนาะ โอเค แต่ว่ารู้สึกว่าในวิกิเขาบอกมีเก้าดวงใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตมาแค่กี่ดวงนะคะ แล้วก็หัวใจดวงต่อไปค่ะ นี่เลยต้องใช้พวกแท่งเหล็ก pickaxe เหล็กแล้วก็ coal นะคะ เราจะได้โทเทมใหม่มาค่ะ
อ่าอุ้ยพี่เคนก็ได้ไม่ทำอะไรอ่ะ
ได้หัวใจดวงใหม่มาด้วยเหมือนหัวใจของเกเกอรี่เลยอะ
อาจี
เอ้ย แล้วมันได้โทเทมมาด้วยเรียกชาวบ้านอะ
อ๋อมันเอาไปเรียกกิกกะลี่มันเอง
เอ้ย ไฟฉายไง เหมือนของเกเกอรี่ไง
ฮะอ๋อนี่อย่างนี้เราก็มีไฟฉายใช้ตลอดชาติเลยดิ
เออมันคือ torch
อ้าวเหรอ
torch
เฮ้ย
อันนี้ไม่เอาก็ได้ เรามีอยู่แล้วมีเยอะด้วย
หลอกขายของย้อมแมวนี่นะ
แต่มันมีอย่างอื่นที่เจ๋งกว่า แต่ว่าต้องมีของมาขายให้เขานะ ซื้อขายกับเขาเนี่ย อย่างเงี้ยต้องมีแท่งเหล็กเนี่ย เอ้ย อันนี้มันคืออะไรพี่เคน
เสื้อเหรอ
มันคือเสื้ออะไรอะใส่ไม่ได้อะ
อาจีอ้าว
มันเอาไว้ถือเป็น item ป่ะ
เฮ้ยมันหลอกขายเราอีกแล้วอ่ะเฮ้ยอย่างไรแอปเปิลม่วงต้องมีอะไรดีๆดิ
นั่นน่ะดิลองดูเป้าแอปเปิลสีม่วงเนี่ย
ลองซื้อดิ มันขายทั้งแพงอะอ้อม
นี่มันมีปีกสีชมพูด้วย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา coal ไม่พอไปขุด coal เพิ่มกันก่อนนะเราต้องการ coal ซื้อไข่ coal
โอ้โหอันสุดท้ายนี่เอาอย่างเยอะเลยเนาะ
เอ้ยนะเราก็พอมีของอยู่บ้างแหละเอ้ยกุญแจไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันให้เปิดประตูลับป่ะ
เฮ้ยไม่น่าจะใช่ไม่มีประตูอ่ะแต่ว่ากุญแจน่าจะเรียกอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลอง
เอ้ยแต่อยากรู้มากเลยแอปเปิลม่วงไว้ทำอะไรอ้อมมันต้องสุดยอดแน่ๆเลยมันขายเป็น diamond เลยนะ
test ดูนะ อ่ะงั้นเราต้องมาลองมัมมัมก่อนเนาะอ๋อแอปเปิลมันแค่หิว
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เราต้องขึ้นมาข้างบนแล้วเราเริ่มจะได้ของครบแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวกันเราต้องมาลองใช้ของกันดีแม่ตอนนี้หัวใจเราก็มีสี่ดวงแล้วเนาะก็จะมีหัวใจของชิก้ากับหัวใจของเกเกอรี่นะคะเป็นไง golem หุยทีเดียว golem ตายเลยเหรอไม่ drop เหล็กอ่ะ
อ้าวอาจิโอ
อ๋อเดย
เหมือนจะดี
คือมันแทบจะไม่ drop ของเลยปะเนี่ยมัน random drop น้อยมากเลยอะโอ้โหดูดิแต่ว่ามันฆ่าได้เลยทันทีนะมันก็ดีไปอย่างหนึ่งอะช่วยป้องกันตัวเองอะนี่นี่นี่ปีกพี่เคนถ้าเราคลิกขวาค้างเนี่ยเราจะบินได้ตลอดเลย
ฮ่าโอ้ยขอเล่นด้วยดิขอเล่นด้วยดิ
แต่เวลาล่อนลงเราต้องค่อยๆล่อนลงนะไม่งั้นจะแบบว่าโดน damage กระแทกนะ
ไปด้วย ซื้อให้อันหนึ่งดิ
เฮ้ยได้เลยอะเอาไปเลยเนี่ย diamond หมดเลยนะเนี่ย
ว้าขอบคุณนะปีกจ๋าแล้วใส่ไงอ่ะ
<laughs> ต้องไปขุดหา diamond ใหม่เนี่ยไม่ต้องใส่ถือถือแล้วคลิกขวาค้างมันก็จะบินได้
โอ้สุดยอด ยาฮูไปละจ้า
โอ้เป็น item ที่เจ๋งมาก
ว้าว โอ้ชีวิตดีดีเฮ้ยอ้อม
<laughs> สีชมพูซะด้วย
พี่เคนได้ไอเดียเรามีคาถากับปีกแล้วใช่ไหมได้เวลาถล่มป้อนโจแล้ว
เฮ้ยเราไปแกล้งโจรกัน
มาแล้วตุ๊ปองตุ๊ปองตุ๊ปอง
<laughs> นี่ไงเรามีไมโครโฟนเสียง
โอ้โห
พยอเพชฌฆาตเฮ้ยคลื่นเสียงเพชฌฆาตงี้ล่ะ
พลังเสียงถึงตายนะอ้อมยิ่งกว่าใจแอนอีกนะเนี่ย
ไอ้โจรก็ไม่อยากจะยุ่งกับเราสักเท่าไหร่นะดูดิ
เอ้ยพี่เคนก็ไม่อยากยุ่งกันนะ
มันเอาไมโครโฟนโกงมา
อย่าหันมาร้องใส่พี่เคนนะเดี๋ยวตายนะ
<laughs> นี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหวันนี้มีแค่วันเดียวนะ
ว้าอะไรจะชิวขนาดนั้น
นี่ยังไม่เจอหัวหน้ามาเลยไม่เป็นไรไหนดูดิ
มีอะไรให้โดไหมนะขอในแท่ไรสักอันดิ
เอ้ยมีทางมีหรอก
อ้าวเหรอ <laughs> ว่าแย่จัง
ต้องไป Nether โอ้โหขวด enchant ขวดเดียวอะขวดเดียวก็เอา
โอ้เกลือจุงเบย
เพราะว่าเราบินได้แล้วเราจะไปที่ไหนก็ได้
อุตส่าห์บุกเข้ามาเนี่ย
โตแล้วไปที่ไหนก็ได้
ไปดีกว่า
อะไรพี่เคนหัวใจมีสี่ดวงกันนะถ้าไม่ต้องกลัวละกลัวอย่างเดียวตกจากที่สูงนะกระโดดลาวาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บฟางส่วนหนึ่งนะคะแบ่งไปขายไว้นะคะเพราะว่าเราต้องการพวก emerald อะเนาะโอเคตอนนี้ของเริ่มเต็มตัวอีกแล้ว
อยู่ดีสุดครับมันก็บอกว่าเราต้องใช้ emerald เฉยเลยไม่ได้ขุดขึ้นมาด้วยนะเนี่ย
โอ้ยหายาก emerald อ่ะขายเอาง่ายกว่า
โอ้ใจร้ายจุง
<laughs> นี่ไงขายได้แป๊บเดียวก็ได้มาแล้วนี่ไงพี่เคนได้ emerald มาสามเม็ดแล้วล่ะ
เย้ชโย
ได้ของแล้วได้ของแล้วเดี๋ยวเราครับของกันเลยดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปตีชาวบ้านมานะขอแครอทด้วย
อ่ะแค่เราเหรอโอเค
ใช่
เนี่ยดีนะเนี่ยมีพอดีเลย
เขาบอกว่ามันต้องใช้แครอทแล้วก็หัวใจดวงต่อไปค่ะนี่ไง หัวใจของบอนนี่ อ๋อ มันเป็นหัวใจของกระต่ายบอนนี่ อ๋อ ถ้าคราฟออกมาก็ได้หัวใจของบอนนี่ใช่ไหมก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับกระต่ายบอนนี่นะคะ คือกระโดดสูงค่ะ ดึง
ฮะกลายเป็นกระต่ายน้อย
แล้วก็ นี่ มีเกราะป้องกันด้วยนะ
โอ้สุดยอด
คือดีอ่ะเอ้ย ดูดิ พลังมันโกงขึ้นอ่ะ
อย่างนี้ต้องไป test ในนรกกันแล้ว
ใช่แล้ว เพราะว่าเราได้พลังหัวใจของบอนนี่มาแล้ว แล้วก็ความสามารถของหัวใจบอนนี่นะคะ ถ้าเราได้หัวใจของบอนนี่มาแล้วก็เจ้าพวกม็อบหรือ monster นะคะ มันจะไม่ตีเราเลยค่ะ มันจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นพวกเดียวกับมันนะคะ ทุกตัวเลยนะเฮ้ย
อ่านั่นไงประตูอีกอันนึง
เราหาประตูใหม่ดีกว่า ประตูเก่าแบบว่ามันไม่น่าจะครบนะ ไปลองใน Nether ก็น่าจะเห็นชัดเนาะ
มันโกงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ ถ้าได้หัวใจของบอนนี่แล้วก็สบายแล้ว ประตูนี้ได้สมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะ โอเคเรียบร้อย
นี่ข้างบนมีบล็อกทองด้วย
บล็อกทองเก็บไปก่อนเผื่อว่ามันต้องใช้ครับของทีหลังปะเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาบล็อกทองก่อน
พร้อมจะไปผจญภัยกันแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บไปก่อนเผื่อมีประโยชน์ <laughs> โอ้ยของเต็มตัวอีกแล้วอุ้ยทิ้งก่อนทิ้งก่อนอ่ะพี่เคนเดี๋ยวเขาจุดประตูแล้วนะมาเลย
ไปไหนลองดูดี
ไปแล้วไปเลย
นรกจ๋าพี่เคมาแล้วฮ่า
มีไมโครโฟนเสียงกลัวอะไรไปเลย <laughs> โอเคจ้า ตอนนี้เราไป Nether กันก่อนนะ ก็กะว่าจะไปหาปราสาท Nether กันด้วย
ไหนดูดีให้ได้ไงเจ้าเกรซยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยลองเลยไมโครโฟนเสียงดิ
นี่ไงได้เวลาแก้แค้นมาแล้วฮ่าใครจะยิงกันมากัน
โอ้โหไมโครโฟนเสียงของเรา
ฮ่าเรียบร้อย
เอ้ยดูดิแต่มันไม่ drop ของอะพี่เคน
อาจีไม่เป็นไรอย่าไปแค่
เฮ้ยแต่ถึงไงมันก็ไม่ตีเราเห็นป้าเนี่ย เนี่ยมันไม่สนใจเราเลย มันคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันเฉย
โอ้สุดยอดไปเลยดูดิ
เอ้ย
<laughs> โอ้ยิงจนตายก็ไม่ตีแล้วนะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวปะ
น่าจะทุกตัวเลยนะเนี่ย
ดูดิ skeleton ก็ไม่สนใจเราอะ
ไปไปหาปราสาทเกรียนกันดีกว่าหานั่นไง
เจอแล้วปราสาท Nether เฮ้ย เจ้า Blaze แท่งไฟมันจะสนใจเราปะ
ต้องลองดูต้องลองดูเฮ้ยนั่นไง Wither Skeleton
Wither ก็ไม่เห็นสนใจเราเลยอะดูดิ
ว้าดีจุงน้ำตาจะไหล
เฮ้ยมาหันมามองอย่างเดียวอะเฮ้ย ตีมันมันก็ไม่สนใจ มันคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันน่ะ
มันด่าอยู่ในใจนะ
เฮ้ยดูดิ เฮ้ย คือดีอ่ะโอ้โหดูดิ ไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะ
มันด่าอยู่ในใจบอกอย่าเจอกันแบบอื่นนะ
เฮ้ย อย่างนี้ก็แบบว่า easy อะดิ เฮ้ย มันจะ easy เกินไปเปล่า แต่ว่ากว่ามันจะได้หัวใจพวกนี้มา มันต้องหาของที่ยากขึ้นนะ เฮ้ย เราเจอ diamond แล้วอู้
ว้าวชโย
เอามาทำดาบเพชรก่อน มันจะได้ฆ่าพวก monster ง่ายๆหน่อย ตีได้เราได้แล้วพี่เคนได้ diamond มาแล้ว เราทำดาบ diamond กันนะ ไปหาเจ้า Blaze แท่งไฟเห็นปะ
ไหนจะมีเหรอแถวเนี้ย
นี่ไงเขาเจอปราสาทของเจ้า Blaze แล้ว
โอ้โหออกมาเลยเดี๋ยวลองมันลมเด
เอ้า มันไม่ตีเราอ่ะดูดิ
ว้าจะแมว
มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ
ยอดไปเลย
เฮ้ย ได้ Blaze แท่งไฟมาแท่งนึงแล้ว
เขาแบกหัวใจไปใช้แบบอื่นด้วยได้ไหม
<laughs> อันนั้นมันก็แบบเกินไป โอเคเดี๋ยวเขาทำดาบเพชรก่อนเนาะนี่ได้ดาบเพชรมาแล้ว อัปเกรดแล้วตีนะ
อ้อหอเรียบร้อยเลย
เอ้ยดูดิมันไม่แบบว่าตอบสนองเราเลยอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกลุมกินโต๊ะ
แค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะเอาแบบพอหอมปากหอมคอนะตอนนี้นะคะบล็อกทองเนี่ยกับ stick นะคะเราก็จะได้หัวใจใหม่มาค่ะหัวใจนี้มันคล้ายๆกับหัวใจของหุ่นยนต์ robot เลยนะคะ
วิมีคาถาใหม่ตั้งสองอันแน่เรากลับไปลองบนพื้นโลกกันดีกว่า
น่าจะแบบคล้ายๆกับพวกหุ่นยนต์แบบดูแลห้างอะไรประมาณนี้ปะถ้าเข้าใจไม่ผิดอ่ะ
ฮะนี่มันคาถาซันกับคาถามูนป่ะอ้าวมันมีสองสีอะดูดิ
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเจ้าซันน่ะใช่ปะหน้ามันเหมือนซันดรอปเลยอ่ะประมาณนั้นปะ
น่าดิถ้ากดแล้วมันจะเป็นกลางวันกับกลางคืนป่ะนะ
อ๋อใช่ใช่มันไม่ใช่หัวใจของหุ่นยนต์มันคือหัวใจของเจ้าซันดรอปเฮ้ยนี่ไงแต่ว่าคาถาเขาบอกมันจะเปลี่ยนเป็นกลางวันกับกลางคืนได้เป็น sun กับ moon น่ะเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเรียกฝน
อ้า ฝนตกโอ้ยแย่ฝนตกแล้ว
อ๋อนี่เป็นคาถา moon ถ้าเมื่อกี้พี่เคนใช้คาถา moon ใช่ปะ
ใช่แล้วกดรัวๆแล้วฝนก็ตกเลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ดูดิพอพี่เคนกดคาถาซันนะนี่ว้าแดดออกแล้วเย้
อ๋อเพราะว่าเรามีหัวใจของ moon นะเนาะโอเคได้หัวใจของเจ้า moon drop มาละแล้วก็มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้คาถามาด้วยเอิมแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะพี่เคน
เสกให้ฝนตกเฉยเลย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
เรารอตามกาลเวลาก็ได้นะนี่เขาขอสาธิตกุญแจเรียกน้องหมา
ฮะโอ้น้องหมาเต็มเลย
โอ้ยมันคือกุญแจเรียกน้องหมาเอ้ยแล้วมันก็ได้กระดูกมาด้วยนะเขาให้กระดูกมาจับน้องหมาได้เลย
ฮะจริงดิ โอ้โหเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ถ้าเยอะขนาดนี้ใครจะเก็บอื้อแล้วเนี่ย
เนี่ยลูกสมุนลูกสมุน ไอ้นี่ไงกระดูกเพียบเลยเห็นปะโอ้ได้กระดูกมาใช้ฟรีๆเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดบอมมิวใช้ตลอดชาติ
<laughs> เอ้ยเอากระดูกมาจับน้องหมาก็ได้ด
ว้าโหดเวอร์
ูดิ น้องหมามันเยอะเกินไปแล้ว <laughs> เอ้ยนี่ก็ดีนะกุญแจเนี้ยใช้แล้วไม่เสื่อมเลยเนาะพวกคาถากับพวกไมโครโฟนเนี่ยใช้แล้วเนี่ยก็ไม่เสื่อมเลยนะเฮ้ยเราต้องการ lapis เพิ่มเพราะว่าหัวใจดวงต่อไปเนี่ยต้องใช้ lapis นะคะประมาณหนึ่งบล็อกด้วยกันเนาะเราตอกไปเลยดีกว่านะเฮ้ยน่าจะพอกองนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะเฮ้ยแค่นี้ก็ครบแล้ว
พอป่ะพอป่ะอยู่ดี quest มันก็บอกอ่ะให้เอาตั้งหนึ่งบล็อกแน่
อ๋อเหลือแหละใช่ ใช้แล้วสุดครับมันเกิดแล้ว
ใจร้ายจุงเบย
<laughs> ต้องใช้ lapis หนึ่งบล็อกโอเคเราก็จะ craft lapis ออกมาหนึ่งบล็อกกันก่อนนะคะแล้วก็นี่เลยต้องเอาไป craft กับพวก stick นะคะเราต้องใช้ stick เพิ่มเนาะ
อยากรู้จังเลยนะหัวใจต่อไปทำอะไรได้นะ
น่าจะเป็นหัวใจเฮ้ยตาแดงๆมันคือหัวใจของอะไรอ่ะ
ตาแดงๆจะไว้ใจได้กา
เฮ้ยเป็นหัวใจของหุ่นยนต์ปะเอ้ยเขาไม่แน่ใจว่านี้หัวใจของอะไรอ่ะ
หุยได้คาถาเฉย
มันคล้ายๆกับของอะไรอ่ะฟ็อกซี่ปะหรือว่าร็อกซี่ปะเอ้ยเจอเพชรเจอเพชรโอ้พอดีเลยหัวใจดวงต่อไปมันต้องใช้เพชรเพิ่มอ่ะ
โอ้โหแล้วใช้อย่างเยอะนะใช้เป็นบล็อกเลยนะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าหัวใจที่เป็นพวกคล้ายๆกับพวกหุ่นยนต์หรือว่าร็อกซี่หรือฟ็อกซี่เนี่ยมันใช้ทำอะไรกันแน่นะแต่ว่าตอนนี้หัวใจดวงต่อไปเขาต้องการให้เราหาเพชรน่ะเรามา craft ของกันต่อดีกว่าพี่เคนเอาล่ะแล้วก็จะเอา diamond นะคะมา craft เป็นบล็อกกันก่อนเนาะหนึ่งบล็อกนะคะแล้วก็ที่เหลือใช้เป็น diamond เม็ดนะคะล้อมรอบแบบนี้เนาะเราจะได้หัวใจของหมีเฟรดดี้มาค่ะเฮ้ยมันคือหัวใจของหมีเฟรดดี้นะเนี่ย
โอ้โหหน้าบึ้งด้วยดูดิ
เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลหน้าเหมือนหมีเลยอ่ะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหัวใจของเฟรดดี้มากกว่านะ
ทำอะไรได้อันเนี้ย
อันนี้เหรอมันทนไฟไงทนลาวาไง
อ๋อโอ้สุดยอดโอ้โหอุ่นดีจังเบย
ได้ความถึกมาไง
โอ้อย่างนี้แล้วก็ไปอมตะเลยเนี่ยรถไม่มีวันลดเลย
ใช่ ฟันแทงไม่เข้าเลยนะขอบอก
โอ้โห โหดเวอร์
โดนโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้า
อ่าสบายใจแล้วในที่สุดเราก็ได้หัวใจมาครบทุกดวงแล้วนะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะอัปเดต patch ใหม่หรือเปล่าเนาะเฮ้ยอันนี้คือคาถาอะไรอะพี่เคน
คาถากันเวลาเหรอ
เฮ้ยเอาไว้ทำอะไรคาถาการเวลา
กดแล้วมันจะมืดป่ะ แต่มันไม่มืดอะดิโอ้
เดี๋ยวก่อน
สงสัยทานหมด
มันไม่มืดมันใช้ไม่ได้แต่ว่ามันยังบั๊กอยู่ป่ะ
อ่ะ เอ้ยฟ้าผ่าเฉย
เอ้า เมื่อกี้พี่เคนทำไงอะ
โอ้ยกดกดไปกดมายังไงไม่รู้มันออกมาเป็นฟ้าผ่าเฉยเลยอะ
อ๋อคาถาการเวลาอ๋อมันมีแบบสายฟ้าผ่าอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าแจ่มไปเลยมาไหนลองนี้นี่เลยอมตะเหรออมตะเหรออมตะเหรอมา
อ๋อฟันแทงไม่เข้าเห็นเปล่า อมตะเขาบอกเลยว่าอมตะ
โอ้โหดับเดมอนเลยเหรอมามา
เขาบอกแล้วหัวใจของ Five Nights Freddy เนี่ยมันโกงมี jump scare ปะเนี่ย
โอ้ยสุดยอดฟันเท่าไหร่ก็ไม่ตายเลยเนี่ย
เพราะปกติ Five Nights Freddy เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะถึกแบบอมตะอยู่แล้วเนาะก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เอาชีวิตรอดด้วยการ craft หัวใจของ Five Nights Freddy ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบหัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปหลันไปจ้า
บ๊ายบาย